สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยบางทีมันเหมือนไหลไปตามน้ำหรือจริง ๆ แล้วเราเป็นคนคุมเกมอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยกันลงรายละเอียดเรื่องนี้ดูครับ กับแนวคิดที่ผมว่าทรงพลังมาก เรื่องศิลปะและแก่นสารของการเลือกในชีวิต ซึ่งเราหยิบมาจากบทความดีๆ ของเพจ ทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมายนะครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือพลังของการเลือกนี่แหละครับ
อืม
ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเลยนะ ไปจนถึงแบบการตัดสินใจใหญ่ ๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเราไปเลย
ค่ะ บทความเขาชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วชีวิตเราเนี่ย มันถูกหล่อหลอมด้วยการเลือกของเราเองมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ตกลงเราเป็นผลผลิตของโชคชะตาหรือสภาพแวดล้อม หรือว่าจริง ๆ แล้วคือการตัดสินใจของเราเองกันแน่ เอาล่ะ งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจมุมมองจากนักคิดคนสำคัญสำคัญที่บทความนี้พูดถึงกันดีกว่าครับ จะได้เข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้ง
ดีเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลย ฌองปอล ซาร์ตนักปรัชญาอธิภาวะนิยม เขามีประโยคเด็ดที่ว่า "We are our choices" หรือเราคือผลรวมของการเลือกที่เราทำ
อือหือ
ฟังดูทรงพลังแล้วก็แหมหนักแน่นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นการยืนยันถึงอิสรภาพสูงสุดของมนุษย์เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันซาร์ตก็บอกว่าเราเนี่ยหนีการเลือกไม่พ้นหรอก แม้แต่การที่เราตัดสินใจว่าฉันจะไม่เลือก อันนั้นก็คือการเลือกอยู่ดี
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ เหมือนเราถูกเขาใช้คำว่าถูกสาปให้มีอิสระ แล้วก็ต้องรับผิดชอบกับอิสรภาพนั้นเสมอ
โห ฟังดูเหมือนเป็นภาระเหมือนกันนะครับเนี่ย การต้องมารู้ตัวตลอดว่าทุกการกระทำหรือแม้แต่การที่เราอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ เนี่ย มันกำลังสร้างตัวตนของเราอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
แล้วมีวิธีที่เราจะรับมือกับความรับผิดชอบที่ดูยิ่งใหญ่นี่ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ซาร์ตอาจจะไม่ได้ให้เป็นคู่มือแบบสำเร็จรูปนะคะ แต่แค่การตระหนักรู้ถึงพลังตรงนี้เนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแล้วค่ะ
ครับ
คือมันเป็นการยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นแค่ผู้ถูกกระทำจากโลกรอบข้าง แต่เราคือผู้สร้างความหมาย สร้างตัวตนของเราเองผ่านการเลือกเหล่านั้นล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
อือฮึมันก็จะสะสมรวมกันเป็นเราในที่สุด
คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันเหมือนการปลุกให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ตัวมากขึ้น ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามยถากรรม
เข้าใจแล้วครับ คือแค่รู้ตัวว่าเรากำลังเลือกอยู่เสมอนี่เอง แม้ในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็นำเรามาสู่แนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ อีกท่านหนึ่งนะครับ คือวิกเตอร์ แฟรงเคิลท่านเป็นนักจิตวิทยาที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี
ค่ะ ประสบการณ์ท่านเข้มข้นมาก
ใช่ครับ ประสบการณ์ของท่านเลยทำให้คำพูดนี้มันกินใจมาก ท่านบอกว่า "Between stimulus and response there's a space."
In our response lies our growth and our freedom.
ประโยคนี้คมคายมากค่ะ คือแฟรงเคิลบอกว่าชีวิตเราเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งเร้าหรือ stimulus ที่มันเข้ามากระทบเราตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าระหว่างสิ่งเร้านั้นกับการตอบสนองหรือ response ของเราเนี่ย มันมีพื้นที่ว่างหรือ space อยู่
ไอ้เจ้าพื้นที่ว่างเนี่ยแหละครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมาก มันคืออะไรกันแน่ครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพง่าย
ค่ะ มันคือช่วงขณะที่เราได้หยุดคิดนะคะ คือการใช้สติก่อนที่เราจะโต้ตอบอะไรออกไป
ๆ อ๋อ
แทนที่เราจะตอบสนองแบบอัตโนมัติ เหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ไปเลย แฟรงเคิลบอกว่าในพื้นที่ว่างตรงนี้แหละ เรามีอิสระที่จะเลือกการตอบสนองของเรา
ครับผม
ซึ่งการเลือกตรงนี้เองคือที่มาของการเติบโตและอิสรภาพที่แท้จริง คือไม่มีใครหรือสถานการณ์ภายนอกไหน ๆ จะมาบังคับการตอบสนองสุดท้ายของเราได้ ถ้าเราใช้พื้นที่ว่างตรงนี้เป็น
อ๋อ เหมือนในบทความที่ยกตัวอย่างเวลาเราโดนตำหนิอย่างไม่ยุติธรรมเนี่ย สิ่งเร้าคือคำตำหนิใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะโพล่งอะไรออกไป มันมีเสี้ยววินาทีให้เราได้แบบว่าหยุดคิดนิดหนึ่ง แล้วเลือกได้ว่าจะตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือจะเลือกนิ่งๆ สงบสงบแล้วตอบอย่างมีวุฒิภาวะแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือการใช้พื้นที่ว่างอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลย คือแฟรงโคเจอสิ่งนี้ด้วยตัวเอง แม้ในสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายที่สุดในค่ายกักกัน ที่ทุกอย่างภายนอกมันถูกควบคุมหมด
ครับ
แต่สิ่งเดียวที่นาซีควบคุมไม่ได้ก็คือทัศนคติแล้วก็การตอบสนองภายในของนักโทษเหล่านั้น
โห
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ขึ้นนะคะ แฟรงโคกำลังบอกเราว่าอำนาจที่แท้จริงของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การควบคุมเหตุการณ์ภายนอกหรอก แต่อยู่ที่การควบคุมปฏิกิริยาภายในของเราต่อเหตุการณ์เหล่านั้นต่างหาก
อืม
การฝึกฝนที่จะหยุดในพื้นที่ว่างนั้น ก็คือการฝึกฝนอิสรภาพของเรานั่นเองค่ะ
เป็นมุมมองที่ให้พลังใจอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ สุดยอดจริง ๆ จากการเลือกตอบสนองภายในของแฟรงเคิลทีนี้เรามาต่อกันที่แนวคิด ซึ่งดูจะเน้นการลงมือทำแล้วก็ผลลัพธ์ในโลกภายนอกมากขึ้นหน่อย ของสตีเฟนโควีผู้เขียน Seven Habits of Highly Effective People
ค่ะ ท่านนี้ก็โด่งดังมาก
ใช่ครับ ท่านบอกว่า "I am not a product of my circumstances. I am a product of my decisions."
ค่ะ แนวคิดนี้มาในโทนที่เต่าไปนิดหน่อย แต่ก็ยังคงแกนหลักเรื่องพลังของการเลือกไว้อยู่นะคะ คือคอวีเน้นย้ำว่าเราไม่ใช่แค่ผลผลิตของสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เราคือผลผลิตของการตัดสินใจของเราเอง
ผมชอบตัวอย่างเรื่องความยากจนที่บทความยกมามากเลยครับ มันเห็นภาพชัดเจนดี
อืม ค่ะ
การเกิดมาจนเนี่ยมันเป็น circumstance หรือสถานการณ์ที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่คนคนหนึ่งจะตัดสินใจให้สถานการณ์นั้นเป็นแค่ข้ออ้าง หรือจะใช้มันเป็นแรงผลักดัน มันคือคนละเรื่องกันเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจของแนวคิดเรื่อง proactive หรือการคิดเชิงรุกที่โควีพูดถึงบ่อยๆ เลยค่ะ
ครับ
คนที่ proactive เนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกมาบงการชีวิต แต่จะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ นั่นก็คือการตัดสินใจและการลงมือทำของตัวเอง
อือฮึ
พวกเขาสร้างผลลัพธ์ขึ้นมาจากการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่รอรับผลกระทบจากสถานการณ์อย่างเดียว
แต่มันก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะครับว่า แนวคิดแบบนี้มันจะเสี่ยงต่อการมองข้ามอุปสรรคเชิงโครงสร้างจริง ๆ หรือข้อจำกัดที่บางคนเผชิญอยู่หรือเปล่าครับ เช่น ความเหลื่อมล้ำทางสังคม หรือปัญหาสุขภาพที่มันรุนแรงมากๆ การบอกว่าฉันคือผลผลิตของการตัดสินใจอย่างเดียว มันจะฟังดูเหมือนการโทษเหยื่อ victim blaming ไปไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลย คือดิฉันคิดว่าโควีไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าสถานการณ์หรือข้อจำกัดภายนอกมันไม่มีอยู่จริง หรือไม่มีผลกระทบ
ครับ
แต่ท่านกำลังชี้ว่าแม้ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านั้น เราก็ยังคงมีอำนาจในการเลือกการตอบสนองและทิศทางของเราอยู่เสมอ ประเด็นสำคัญคือการโฟกัสไปที่วงกลมของอิทธิพล Circle of Influence นะคะ
อ๋อ วงกลมที่ควบคุมได้
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าจะไปจมอยู่กับวงกลมของความกังวล Circle of Concern หรือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้โดยตรง คือการยอมรับความจริงของสถานการณ์ กับการใช้อำนาจในการเลือกเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดภายใต้สถานการณ์นั้น มันต้องไปด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ
มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการยอมรับความเป็นจริง กับการยืนหยัดในพลังของตัวเองนะคะ
การหาจุดสมดุลตรงนี้น่าจะเป็นความท้าทายสำคัญเลยนะครับ ซึ่งก็นำเรามาสู่นักคิดท่านสุดท้ายในบทความนี้คือ Ralph Waldo Emerson ท่านเป็นนักปรัชญาชาวอเมริกัน ที่ดูเหมือนจะสรุปความคิดเรื่องการสร้างตัวตนผ่านการเลือกไว้อย่างคมคายมาก
ค่ะ
ท่านกล่าวว่า "The only person you are destined to become is the person you decide to be."
ประโยคนี้สรุปรวบยอดได้ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ เอเมอร์สันบอกว่า โชคชะตาหรือพรหมลิขิตเดียวที่เรามีจริง ๆ ก็คือการตัดสินใจของเราเอง ว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน
อืม
ไม่มีใครหรืออะไรมากำหนดให้เราเป็นได้ นอกจากตัวเราเองที่ตัดสินใจค่ะ
เหมือนภาพเปรียบเทียบในบทความเลยครับ เรื่องต้นไม้เล็ก ๆ ที่เจอพายุ
ค่ะ ค่ะจำได้
มันเลือกได้ว่าจะยอมลู่ตามลมไปเรื่อยๆ หรือจะพยายามหยัดยืนตั้งหลักเพื่อเติบโตแข็งแกร่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นสื่อความหมายได้ดีมากจริง ๆ มันคือการตอกย้ำธีมของการสร้างตัวเอง self creation ที่คล้ายๆกับซาร์ตนะคะ
ครับ
แต่เอเมอร์สันจะเน้นไปที่การตัดสินใจที่จะเป็น decide to be ซึ่งมันมีความหมายถึงการเลือกคุณค่าทิศทาง แล้วก็เจตจำนงในระยะยาว ไม่ใช่แค่การเลือกในสถานการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น
อ๋อ เป็นภาพใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่การตัดสินใจแค่ครั้งเดียวแล้วจบนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง เราต้องตัดสินใจที่จะเป็นคนแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน ผ่านการเลือกเล็กๆ น้อยๆที่มันสอดคล้องกับเจตจำนงนั้นด้วยค่ะ
พอฟังมุมมองของทั้ง 4 ท่าน ทั้งซาร์ตแฟรงเคิลโควีแล้วก็เอเมอร์สันแล้วเนี่ย โอ้โห มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าการเลือกนี่มันแทรกซึมอยู่ในทุกมิติของชีวิตเราจริง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า เราก็เลือกแล้วว่าจะเริ่มต้นวันยังไง จะทำอะไรก่อนหลัง จะตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาอย่างไง บทความสรุปไว้ดีมากเลยนะคะว่า ศิลปะแห่งการเลือกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทักษะ แต่มันคือแก่นสารของการมีชีวิตอยู่เลยทีเดียว และสิ่งที่เราต้องไม่ลืมเลยก็คือ ผลกระทบสะสมของการเลือกเล็กๆ น้อยๆเหล่านั้นค่ะ
หมายความว่าการเลือกกินอาหารเช้า การเลือกที่จะยิ้มให้คนอื่น หรือแม้แต่การเลือกที่จะบ่นเรื่องรถติดเนี่ย มันส่งผลต่อภาพรวมชีวิตเรามากกว่าที่เราคิดอย่างนั้นหรือครับ
อย่างนั้นเลยค่ะ ทุกการเลือกไม่ว่าจะดูเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ มันเหมือนเราหยอดกระปุกอยู่ตลอดเวลา ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเลย
อือหือ
การเลือกทำสิ่งที่ดีต่อสุขภาพทีละเล็กทีละน้อย สุดท้ายมันก็สร้างสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
การเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันละนิด มันก็สร้างความรู้ความสามารถ การเลือกที่จะตอบสนองต่อความท้าทายด้วยทัศนคติเชิงบวก มันก็สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ในทางกลับกัน การเลือกที่ทำลายสุขภาพ หรือการเลือกที่จะจมอยู่กับความคิดลบ มันก็สะสมผลเสียไปเรื่อย ๆ เหมือนกัน
ชัดเจนเลย
ชีวิตในวันนี้ของเราก็คือผลรวมของการเลือกนับไม่ถ้วนในอดีต และชีวิตในวันหน้าก็กำลังก่อร่างสร้างตัวจากการเลือกของเราในวันนี้นี่แหละค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วจากการที่เราคุยกันลงรายละเอียดในแนวคิดเหล่านี้ เราเห็นตรงกันเลยว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
แต่มันเป็นผลมาจากการเลือกของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่กำหนดตัวตนแบบซาร์ต
อืม
การเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ แบบแฟรงเคิล
ค่ะ
การเลือกที่จะลงมือทำสร้างผลลัพธ์แบบโควี
ใช่ค่ะ
หรือการเลือกที่จะเป็นคนแบบที่เราอยากเป็นอย่างเอเมอร์สัน
ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลย คือการเลือกเป็นหัวใจสำคัญของประสบการณ์มนุษย์จริง
ใช่เลยครับ และพอเราตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของการเลือกตรงนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่ตามมา อาจจะไม่ใช่แค่ เราควรจะเลือกอะไรดี ในแต่ละสถานการณ์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ แต่จะอาจจะเป็นคำถามที่ท้าทายกว่านั้นคือ เราจะฝึกฝนตัวเองให้สามารถทำการเลือกอย่างมีสติรู้ตัว ให้มันสอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงที่เรายึดถือ แล้วก็นำไปสู่ชีวิตที่เราต้องการอย่างแท้จริงได้อย่างไร ท่ามกลางโลกที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความซับซ้อนแล้วก็ทางเลือกที่มันล้นหลามขนาดนี้นะคะ
โห เป็นคำถามชวนคิดที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ แล้วก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ เราทุกคนคงต้องกลับไปขบคิด แล้วก็ลงมือปฏิบัติในชีวิตของตัวเองกันต่อไป วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการมาร่วมสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็ให้แรงบันดาลใจมากๆในวันนี้
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆนะครับ จากบทความศิลปะและแก่นสารของการเลือกในชีวิต โดยเพจทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมาย ถ้าใครสนใจอยากอ่านบทความฉบับเต็ม ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook หรือที่เว็บไซต์ lombonlawoffice.com ได้เลยนะครับ